ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ดังต่อไปนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอร่องคำตั้งอยู่ หมู่ที่ 13 ถนนขอนแก่นพลทอง ตำบลร่องคำ อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวธนพรแสงใส ผู้อำนวยการกศน.อำเภอร่องคำ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอร่องคำ สกร.อำเภอร่องคำมีบุคลากรทั้งหมด 13 คน ประกอบด้วยข้าราชการครูจำนวน 2 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนจำนวน 2 คน ครูสกร.ตำบลจำนวน 5 คน ครูสรช.1 คน บรรณารักษ์ 1 คน และพนักงานบริการ 1 คน วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 คณะครูและบุคลากรสกร.อำเภอร่องคำ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ เพื่อรับนโยบาย แนวทางการดำเนินงาน และวางแผนการดำเนินงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ งานการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สกร.อำเภอร่องคำ จัดการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ NNET ครั้งที่ 2 ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ให้กับนักศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 โครงการขับขี่ปลอดภัย สร้างวินัยใส่ใจจราจร เป้าหมายนักศึกษา 80 คน ทำได้ 80 คน คิดเป็น100%เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกร.อีสานเกม มหาสารคาม ประจำปีงบประมาณ 2567 ระหว่างวันที่ 10-11 กุมภาพันธ์ 2567 ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 เข้าร่วมโครงการแข่งขันทักษะทางวิชาการ นักศึกษากศน.ที่มีความสามารถในการใช้สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โครงการพัฒนาวิชาการ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ให้สูงขึ้น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระหว่างวันที่ 22-23 กุมภาพันธ์ 2567 งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมายนักศึกษา 80 คน ทำได้ 80 คน คิดเป็น100%การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การพัฒนาอาชีพ รูปแบบกลุ่มสนใจ มีทั้งหลักสูตร 5 ชั่วโมงและ 10 ชั่วโมง มีวิชาการทำขนมวอฟเฟิล การทำไส้กรอกวุ้นเส้น การทำไข่ทรงเครื่อง งานการศึกษาตามอัธยาศัย โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับสกร.ตำบล โดยมีกิจกรรมอ่านก่อนลงมือทำ Do it yourself DIY ทำได้ให้เลย และกิจกรรมสมัครสมาชิกออนไลน์ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชนทุกช่วงวัย ประชาสัมพันธ์กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ออกบริการประชาชนในพื้นที่อย่างทั่วถึง สม่ำเสมอ ให้บริการสื่อมัลติมีเดีย และอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง รวมทั้งฟรี Wi-Fi เพื่อการสืบค้นข้อมูล และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรูปแบบออนไลน์ ผ่านแฟนเพจ Facebook ห้องสมุดประชาชนอำเภอร่องคำ งานภาคีเครือข่าย ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 เข้าร่วมการประชุมประจำเดือน คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารสถานศึกษา นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอร่องคำ และการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 เข้าร่วมการประชุมการจัดงานส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณี เทศกาล มาฆปูรมีบูชา ทะเลทุงอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมเสงกองร่องคำ ที่ว่าการอำเภอร่องคำชั้น 2 วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 เข้าร่วมประเพณี มาฆปูรมีบูชา ณ โบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยาง พระธาตุยาคู ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ณ ตลาด องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าอ้อย ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 เข้าร่วมพิธีต้อนรับ สัญญาบัตรพัดยศ เจ้าคณะตำบลชั้นเอก ณ บ้านกะยอม ตำบลเหล่าอ้อย อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ งานอื่น ๆ ในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 เข้าร่วมประชุมชี้แจง ศูนย์สอบ NNET การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 เข้าร่วมประชุมรับนโยบาย และติดตามงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 รับการนิเทศติดตาม นโยบายจุดเน้น การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โครงการของสถานศึกษาในสังกัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ณ สกร.ตำบลร่องคำ สกร.ตำบลสามัคคี และสกร.ตำบลเหล่าอ้อย ของสกร.อำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 เข้าร่วมการประชุม และบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การดูแลความสงบและความปลอดภัยในสถานศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ห้องประชุมฟ้าแดดสงยาง ชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ สกร.อำเภอร่องคำน้อมรับ และปฏิบัติตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ และกระทรวงศึกษาธิการอย่างเต็มความสามารถ เพื่อก่อให้เกิดความสำเร็จต่อผู้รับบริการ สังคมชุมชน สกร.อำเภอร่องคำขอจบการนำเสนอข้อมูล สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณค่ะ